เราไปกันที่อำเภอห้วยกระเจานะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้ก็มีการจัด มหกรรมกีฬานะครับนั่นก็เป็นนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คือจังหวัดเคลื่อนที่พบประชาชนนะครับทั้งสิ้น 13 อำเภอนะครับในครั้งที่ 4 ครั้งนี้นะครับก็เวียนมาที่อำเภอห้วยกระเจานะครับภารกิจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่พบปะประชาชน เยี่ยมเยือนในเรื่องกำลังใจและก็มอบสิ่งของนะครับจากนั้นช่วงเย็นๆก็มาเล่นกีฬากันนะครับที่สนาม ว่าการอำเภอห้วยกระเจา นะครับเป็นฟุตบอล 11 คนครับ สีแดงที่เห็นขณะนี้ก็เป็นทีม รวมจากอำเภอห้วยกระเจานะครับเจอกับทีมผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจบเกมก็มีการมอบถ้วยรางวัลนะครับโดยท่านนายอำเภอซึ่งเป็นสุภาพสตรีนะครับก็ให้การต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีด้วยดีเลยนะครับเรียกว่าชื่นมื่นกันเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเบญจวรรณฟักแก้วค่ะในอำเภอห้วยกระเจานะคะวันนี้นะเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้จัดกิจกรรมสำคัญจังหวัดเคลื่อนที่ที่อำเภอห้วยกระเจาเป็นครั้งที่ 4 ประจำปี 2565 นะคะแล้ววันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านได้เมตตาพาพวกเรามาจัดกิจกรรมสำคัญหลังจากที่เรามีปัญหาเรื่องโควิดกันมานานนะคะเราก็จะมีกิจกรรมเตะฟุตบอลโดยท่านทีมผู้ว่าใหม่ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัจจุบันเราเนี่ยนะคะท่านได้นำทีมของจังหวัดมาแข่งกับทีมของอำเภอนะอันนี้ก็จะเป็นทีมของอำเภอปะทะกับของท่านผู้ว่านะคะโดยท่านผู้ว่าท่านได้ท้าชิงพวกเรานะคะท่านบอกว่าจะต้องเป็นทีมที่แข็งๆอย่าเอาทีมอ่อนๆมาท่านไม่ชอบนะคะดังนั้นพวกเราเตรียมพร้อมนะคะและวันนี้นะคะเราก็จะได้มีกองเชียร์เรามีทั้งหมดด้วยกัน4ตำบลนะคะทั้งหมดทั้งอำเภอห้วยกระเจามี4ตำบลเราจะแบ่งเป็นครึ่งครึ่งหนึ่งก็คือตำบลห้วยกระเจาอยู่ฝั่งโน้นกับตำบลวังไผ่จะเป็นคนเชียร์ทีมกับอำเภอส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นทีมของ ตำบลดอนสแลบกับตำบลสระลงเรือจะเชียร์ทีมของผู้ว่าและวันนี้ท่านมาคอยดูกันนะคะว่าใครจะอยู่ใครจะไปค่ะ
ในโครงการของจังหวัดเคลื่อนที่นะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็จะลงพบปะ ประชาชนทั้งหมด 13 อำเภอนะครับเป็นโครงการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับพี่เชานะครับมีโอกาสได้นั่งพูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านเป็นอดีตนักฟุตบอลครับ
ส่วนห้วยกระเจานั้นมา 25 ท่านนะ
วันนี้เป็นกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่นะครับก็หมายความว่า ส่วนราชการต่างๆนะตั้งแต่ภาคเช้าเราก็เอาบริการนะครับไปให้กับพี่น้องประชาชนนโยบายของรัฐบาลนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยเขาก็จะยึด TPMAP นะฮะคือบัญชีผู้ที่ตกเกณฑ์นะครับในด้านต่างๆ5ด้านนะฮะด้านการศึกษาด้านสุขภาพด้านการเข้าถึงบริการของรัฐด้านชีวิตความเป็นอยู่อะไรเนี่ย5ด้านนะครับถ้าใครตกเกณฑ์เราก็จะไปเยี่ยมไปหาพวกเขานะครับแล้วก็ไปช่วยแก้ไข นะฮะซึ่ง วันนี้ก็ตั้งแต่ภาคเช้าเราก็มีการพูดคุยถึงปัญหาของอำเภอนะฮะอำเภอห้วยกระเจา คุยให้กับ กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้บริหารท้องถิ่นได้รับทราบนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือไปในทิศทางเดียวกันนะฮะอันนี้ก็เป็นโครงการเกี่ยวกับจังหวัดเคลื่อนที่แล้วพอตกเย็นเนี่ยเพื่อความ สมานสามัคคีนะครับ ผมก็มีทีมฟุตบอลอยู่ทีมหนึ่งซึ่งรวบรวม พวกผู้บริหารท้องถิ่นทั่วจังหวัดพวกนายกอบต.นายกเทศบาลหรือ กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ที่มีใจรักกีฬาก็รวมกันเป็นทีมผู้ว่าใหม่ก็คือ ชื่อเล่นผมชื่อใหม่เอาทีมเนี้ยไปแข่งอำเภอต่างๆเดือนละครั้งเดือนละครั้งก็ได้ผลครับมันก็ได้รับการต้อนรับแล้วก็เกิดความสมานสามัคคีกันครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้วนะฮะของปีนะฮะของปีงบประมาณนี้ อำเภอเรามี13อำเภอ นะฮะอำเภอเรามี13อำเภอเราก็ไป4ครั้งแล้วนะก็กว่าจะสิ้นปีแล้วก็พยายาม ไปให้ครบ12เดือนแล้วเราก็หาแทรกเข้าไปอีกนะฮะอีกเดือนก็เป็น13อำเภอ
นอกเหนือจากการพบปะแบบนี้แล้วมีโปรแกรมอะไรบ้างครับท่านที่กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะให้ประชาชนได้เล่นกีฬา
เรื่องฟุตบอลนะฮะฟุตบอลเนี่ยเรากำลัง วางโครงสร้างนะครับของฟุตบอลของจังหวัดทั้งหมดนะครับโดย อย่างเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมระดับที่2ก็ถือว่าเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับรองลงมาก็จะเป็นทีมสิงห์ระฆังทองซึ่งอยู่ในที3แล้วตอนนี้ก็จะมีทีมใน ที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมาในอาเมเจอร์ลีกนะฮะเช่นทีมกาญจนบุรีซิตี้นะครับเราก็สร้างสนามไว้ที่ เขาน้อยท่าม่วงนะฮะก็สร้างสนามไว้อย่างดีแล้วก็ ทีมของท่าม่วง FC ทีมระดับเด็กๆเนี่ยเราคุยกับผู้บริหารที่มาเล่นบอลด้วยกันเนี่ยส่งเสริมคนละนิดคนละหน่อยนะสร้าง academy ขึ้นมานะอย่างทีมกาญจนบุรีซิตี้เนี่ยเราได้คุณตั้มนิรุตสุรเสียงนะครับเป็น head coach นะฮะก็กำลังสร้างขึ้นมาปีนี้ก็จะส่งแข่งในอาเมเจอร์ลีกนะครับ ก็ทีนี้ เราก็ คุยกันนะฮะว่าอาจจะต้องมีในลีกระดับจังหวัดนะครับ13อำเภอเนี่ยนะฮะอาจจะเป็น13ทีมก็แข่งเย่าเยือนซึ่ง ก็คุยกันนะฮะว่าเดี๋ยวหาโอกาสดีๆแล้วจะจัดครับ
สุดท้ายจะให้ท่านได้เชิญประชาชนทั่วประเทศไทยมาเที่ยวจังหวัดกาญที่เรามีของดีมากมายครับท่าน
ครับสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้ก็ทางรัฐบาลเขาก็ให้เป็นพื้นที่ สีฟ้านะฮะเป็นพื้นที่นำร่องของการท่องเที่ยวบุคลากรด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเราฉีดถึงเข็ม3เนี่ย 100% นะฮะเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างเนี่ยเราเตรียมพร้อมกับการรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาขณะเดียวกันเราก็มีมาตรการที่ว่าตรวจสอบด้วยนักท่องเที่ยวถ้าจะเอาโรคมาติดภายในจังหวัดก็เราก็มีมาตรการป้องกันอยู่นะครับ ก็เรียนว่าอยากจะให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่าเมืองกาญเนี่ยมีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวสูงนะครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ และเราสามารถเดินทางไปกลับได้ภายในวันเดียวแล้วที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะทั้งที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะฮะหรือที่ท่องเที่ยวที่มนุษย์ได้สร้างสรรค์ขึ้นอะไรเงี้ยนะมีเยอะครับครับก็เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองกาญครับ
ครับนี่ก็คือท่านผู้ว่าใหม่นะครับซึ่งกีฬาก็ควบคู่นะครับกับการสามัคคีนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามดูนะครับการมอบถ้วยรางวัลนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะรวมทั้งกองเชียร์ด้วยครับในโอกาสนี้ก็ขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับผมครับท่าน
ครับสวัสดีครับ